รื่องบ่อนพนันนี้คือว่าต้องคุยกันต่อเนื่องกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ระยองพูดถึงบ่อนการพนันเหมือนกัน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดระยองนะครับเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มนักเรียนโรงเรียนมัธยมตากสินตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองนะครับจำนวน 150 คน และครูอีก 30 คนครับซึ่งมีโอกาสสัมผัสกับนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 12 นะครับซึ่งตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ภายหลังจากที่การสอบสวนโรคทราบว่าติดมาจากผู้ปกครองที่เชื่อมโยงจากบ่อนการพนันนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมตากสินเนี่ยมีคำสั่งนะให้ปิดโรงเรียนทันทีโดยที่ไม่มีกำหนดเลยนะครับ และก็ระหว่างนี้จะมีการทำความสะอาดและก็ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทั่วบริเวณโรงเรียนโดยเร็วด้วย ขณะที่นายชาญชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับ นายแพทย์สุนทรเหรียญ ภูมิ การกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองก็ร่วมแถลงข่าวถึงสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดระยองนะครับประจำวัน โดยที่เมื่อวานนี้ครับ แถลงมาว่ามียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีก 56 คน รวมเป็น 148 คนครับทั้งหมดเนี่ยที่พบเชื่อมโยงจากบ่อนการพนัน ผู้ติดเชื้อคือว่ากระจายไปหลายอำเภอแยกเป็นอำเภอเมืองระยอง 116 คน อำเภอแกลง 3 คนอำเภอบ้านค่าย 4 คน อำเภอบ้านฉาง 1 คนอำเภอเขาชะเมา 2 คน และอำเภอนิคมพัฒนา 2 คนนะครับ ทีนี้นะฮะทำให้ต้องมีการยกระดับเนี่ยเพิ่มอีก 4 อำเภอเป็นพื้นที่ควบคุมนะฮะ
4 อำเภอนี้ประกอบไปด้วยอำเภอบ้านฉางค่ะ นิคมพัฒนา บ้านค่าย และอำเภอแกลง นอกจากนี้ยังมีคำสั่งปิดโรงเรียนทั้งจังหวัด สถานบริการ ผับบาร์ สถานบันเทิง ศูนย์เด็กเล็ก ผู้สูงอายุอาบอบนวด ร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต คลินิกเสริมความงาม อุทยานการเรียนรู้ ห้องสมุด ร้านสัก โรงมหรสพ สวนน้ำ สนามเด็กเล่น แล้วก็ห้างสรรพสินค้า ห้างปิดแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตยังเปิด ที่เปิดอยู่คือธนาคาร อยู่ในห้างก็เปิดนะคะ สถานที่ราชการยังเปิดให้บริการตามปกติ ร้านบริการเครือข่ายอุปกรณ์มือถืออันนี้ยังเปิดได้ ส่วนร้านอาหารในห้างเนี่ยให้ซื้อแล้วนำกลับไปรับประทานค่ะ ที่สำคัญห้ามจำหน่าย ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารเด็ดขาด ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติ ส่วนคนไทยแล้วก็แรงงานชาวไทยได้ขอความร่วมมือไม่ควรจะเดินทางกลับภูมิลำเนา เพราะว่าบางจังหวัดอาจจะมีมาตรการให้กักตัว 14 วันสำหรับคนที่เดินทางไปจากระยอง
ครับ
เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือผู้ประกอบการพิจารณาแจ้งแรงงานในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วย ส่วนโรงพยาบาลสนามตอนนี้กำลังเลือกสถานที่เพราะว่ามีความจำเป็นต้องใช้แล้ว แล้วก็ขอให้ประชาชนช่วยกันเลือกไม่ต่อต้าน คือประชาชนบอกมาเลยแนะนำมาได้เลยทางจังหวัดเนี่ยค่ะจะให้ใช้จุดไหนจะได้ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีเรื่องการปฏิเสธกัน โดยจะใช้เป็นแบบ Hot Hotel เพื่อให้ผู้ติดเชื้อที่มีอาการไม่หนักได้อยู่รวมกันแบบไม่ลำบากไม่แออัดนะคะภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ครับด้านนายแพทย์พนิษฐ์ โล่เสถียรกิจซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 6 จังหวัดชลบุรีนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยอง พ่อค้าแม่ค้านะครับเขาก็ช่วยกัน ไปล้างทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้อทั่วทั้งตลาดสตาร์ของอำเภอเมืองระยองเลยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าตลาดนี้ปลอดภัย ไม่มีเชื้อโควิด -19 พร้อมกันนี้นะครับก็ยังจัดกิจกรรมล้างตลาดทั่วไทยด้วย ซึ่งก็ทำพร้อมกันทั่วประเทศนะฮะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะฮะ
นายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่ไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจประชาชนชาวจังหวัดระยองนะคะรวมไปถึงไปตรวจดูไปให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ด้วยทีนี้ก็ขอให้ประชาชนช่วยกันอยู่บ้านในช่วงปีใหม่นี้เพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ไปจังหวัดระยองนะคะบอกว่าไปให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดระยองไปหลายจุดค่ะจุดแรกไปตลาดนัดเนินอุไรอยู่ในเขตเทศบาลนครระยองเลยตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นจุดรับตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับประชาชนจุดเสี่ยงที่จะมีรถตรวจหาเชื้อไปให้บริการนะคะท่านก็ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่กล่าวให้กำลังใจคนที่มารอตรวจหาเชื้อที่จะต้องเดือดร้อนหนักใจเป็นกังวลกันในช่วงนี้แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
นะก็ต้องขอโทษด้วยว่าที่ทำให้ อาจจะมีส่วนที่ทำให้ประชาชน ไม่ได้มีโอกาสฉลองปีใหม่อย่างเต็มที่ใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าปีใหม่ก็มีทุกปีอะนะปีนี้ อยู่กับครอบครัว ถือว่าให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวกับลูกกับเมียไปที่บ้านไป นะหรือวงเล็กวงน้อยที่มันจะควบคุมได้กันแล้วแต่มาตรการออกมาแล้วล่ะทุกคนรู้ว่าอะไรจะปลอดภัยอะไรจะไม่ปลอดภัยทุกคนรู้แน่กับใจอยู่แล้วช่วยรัฐบาลนะครับนะ แพทย์พยาบาลก็ทำงานกันหนักอยู่แล้วนะ
ส่วนเรื่องบ่อนในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับมีคำสั่งย้ายข้าราชการไปแล้ว และต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกส่วนด้วย พร้อมกับย้ำว่าบ่อนการพนันในประเทศไทยเนี่ยต้องไม่มีนะครับ ส่วนบรรยากาศด้านหน้าโรงพยาบาลครับนายพานุพงษ์จัดนอกก็นำพวงหรีดพร้อมกับข้อความไว้อาลัย มายืนรอเพื่อที่จะพบกับนายกรัฐมนตรีแต่ว่าเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปพูดคุยเพื่อให้ออกมาจากพื้นที่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีเหตุความวุ่นวายนะครับ